ค่ะ สวัสดีค่ะ บริษัท Orange Innovation นะคะ วันนี้จะนำเสนอเครื่องวัดแก๊สค่ะ Multi Gas แบรนด์ Smart Sensor ค่ะ แล้วก็รุ่น ST8990 นะคะ เครื่องวัดแก๊สตัวนี้ก็จะวัด 4 แก๊สเลยนะคะ ก็คือ O2 H2S แล้วก็ LEL แล้วก็ CO นะคะค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูเครื่องนะคะ หน้าตาเป็นประมาณนี้เลย ก็เครื่องเล็กกระทัดรัดดีค่ะ ดูข้างหลังกันค่ะ ค่ะเรามาพูดถึงเรื่อง range ในการวัดนะคะ ก็ O2 0 ถึง 30% volume ค่ะ แล้วก็ H2S ค่ะ 0 ถึง 500 ppm CO ค่ะ 0 ถึง 999 ppm ค่ะ แล้วก็ Combustible Gas 0 ถึง 100% LEL ค่ะ แล้วนี่จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้หนูทำการเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเครื่องตัวนี้กัน เครื่องตัวนี้ยังไม่ได้เปิดเครื่องเนาะ เดี๋ยวทำการเปิดเครื่องให้ดูค่ะ ค่ะนี่คือเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ Orange Innovation นะคะ จบนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ